Jayāsanāgatā buddhā
jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me Anuruddho Sārīputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulo, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe Mettasuttakaṃ, Dhajaggaṃ pacchato āsi vāme Aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca Āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, Saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi.
อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเรา ทั้งๆ ที่เราทำความดี แต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเร่าร้อน นั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเขาไป ชาตินี้เราไม่ได้ทำเขา ชาติก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนให้เขาไปตามอัธยาศัย ใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้ม เพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้หนี้แล้ว ใครเขาจะนินทาเราก็ยิ้ม เขาจะกลั่นแกล้งก็ช่าง ตั้งหน้าตั้งตาทำความดี และนอกจากนั้นก็มีจิตน้อมไปในความเมตตา ว่าโอ๋หนอ คนทั้งหลายเหล่านี้ ทำไมจึงได้โง่อย่างนี้ ถ้าเขาด่าเราแล้วก็เราด่าตอบ เขาจะมีความสุขหรือความทุกข์ เราเป็นมิตรกับเขา เขามีความสุข เพราะเรากับเขารักกัน แต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา เราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหม เขาก็มีความทุกข์ เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขา เขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทำกับเขา นั่นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเอง คนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทำอันตรายเขา แต่เขาคิด เขาคิดว่าคนที่เขาด่าไว้ เขาว่าไว้ เขานินทาไว้ เขากลั่นแกล้งไว้ จะทำอันตรายกับเขา
อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรเนี่ยหาได้ง่ายนะ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีคุณธรรมจริงใจต่อเรา มันจะมีสักกี่คน ให้ลองคิดดู อาตมาว่าแทบจะไม่มีเลย ที่จะจริงใจเวลาสุขสุขด้วย เวลาทุกข์ทุกข์ด้วย จะไม่ทิ้งเรา จะมีสักกี่คน คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดี แม้แต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควร เวลาคนหนึ่งทุกข์ยากลำบากมาก็ยังไม่ที่ได้ช่วยกัน ต่างคนต่างเอาตัวรอดเห็นแก่ตัว มันยากมากนะ ถ้าไม่ได้ฝึกฝน ถ้าไม่ได้อบรมจิตใจ อย่างพวกเรามีกัลยาณมิตร ด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรม พวกเราเป็นกัลยาณมิตรให้กันนี่ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ ยากมากๆ นะ ถ้าเราลองคิดดูดีๆ คนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต้องมีคุณธรรมนะ ต้องมีจิตใจที่ดีงาม มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เคยคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใคร มันทำได้ยากเลย ถ้าพวกเราเข้าใจแล้ว พวกเราจะทำความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ต่างคนต่างมีศีลมีธรรมด้วยกัน มีศรัทธาด้วยกัน มีศีลด้วยกัน เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า ปฏิบัติอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก ลองสิ พวกเรามีธรรม เหมือนอาตมากล่าว มีศรัทธามาในพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีสุตตะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ความสุขความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ยากเลย